คอมเซ็ต Advice AMD เอ ศูนย์ หก หก คอมเซ็ตสุดคุ้มในงบเพียง สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขุมพลังค่ายแดงทั้ง ซี พี ยู และการ์ดจอเลยนะครับ ตัวนี้จะเร็วแรงคุ้มค่าขนาดไหนไปดูกันเลย ไป คอมเซ็ต Advice AMD เอ ศูนย์ หก หก ตัวนี้นะครับ สเปคจะเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ครับผม ส่วนการ์ดจอครับเป็น AMD RX หกพันห้าร้อย XT นะครับ จาก Gigabyte Gaming เรียกได้ว่าทั้งคู่นะครับ เป็นขุมพลังจากค่ายแดงรับรองว่ามีเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่ช่วยรองรับในการทำงานให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ส่วนเมนบอร์ดนะครับ ใช้เป็น Gigabyte บี ห้าห้าศูนย์ Aorus Elite วี ทู ครับ แรมครับให้มาทั้งหมด สิบหก กิกด้วยกันเป็น แปดคูณสอง ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ bus speed อยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เป็นของ Kingston Fury Beast นั่นเอง เอส เอส ดี นะครับให้มาเป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อย กิกครับผมจาก Gigabyte เอ จี สี่ห้าศูนย์ศูนย์ จี ส่วนเคสนะครับเป็นเคส Montech เอ็กซ์ สาม นะครับมีพัดลมมาให้ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันเป็นไฟ อาร์ จี บี ด้วย ส่วนสุดท้ายครับผมเป็น power supply นะครับ power supply ตัวนี้เป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับจาก Gigabyte ยู ดี เจ็ดห้าศูนย์ จี เอ็ม ครับผม โดยเริ่มกันที่โปรแกรมแรกนะครับกับโปรแกรม ซี พี ยู Z ครับ อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าเจ้าตัวนี้ครับใช้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ หก Core สิบสอง Thread นะครับ Max ที ดี พี อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกัน จากการทดสอบนะครับคะแนน Single Thread นะครับสามารถทำไปได้ถึง หกร้อยสี่สิบสามจุดสอง คะแนน ส่วน Multi Thread นะครับทำไปได้ สี่พันแปดร้อยสี่สิบสองจุดห้า คะแนนครับ ในส่วนของการทดสอบการ render นะครับผ่านโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม เจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถทำประสิทธิภาพได้น่าประทับใจเลยทีเดียว โดยนะครับสามารถทำคะแนน Single Core นะครับไปได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนนครับ ส่วน Multi Core นะครับทำคะแนนไปได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ คะแนน จากโปรแกรม Crystal Disk Mark นะครับสามารถทำความเร็วการอ่านนะครับไปได้ที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง เอ็ม บี per sec ครับผม ส่วนด้านการเขียนนะครับสามารถทำความเร็วไปได้ที่ สองพันสองร้อยสามสิบจุดเจ็ดแปด เอ็ม บี per sec ครับผม มาถึงส่วนสุดท้ายของการทดสอบการใช้งานกันแล้วนะครับ เราอยู่กับโปรแกรม PC Mark สิบ ครับ โดยโปรแกรมนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่จำลองการใช้งานที่เราพบบ่อยๆนะครับในชีวิตประจำวันมาทดสอบนะครับแล้วก็นำมาคำนวณเป็นคะแนนให้เรารู้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นด้าน Essential นะครับการใช้งานวิดีโอคอลการใช้เว็บต่างๆนะครับสามารถทำคะแนนไปได้ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบสาม คะแนน ด้าน Productivity นะครับการใช้ Spreadsheet โปรแกรมเอกสารพื้นฐานต่างๆนะครับสามารถทำคะแนนไปได้ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คะแนน และในส่วนของ Digital Content Creation นะครับการตัดต่อรูปวิดีโอรวมถึงการ render นะครับสามารถทำคะแนนไปได้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนครับ โดยรวมแล้วนะครับสามารถทำคะแนนไปได้ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนนด้วยกันครับสำหรับโปรแกรม PC Mark สิบ และก็มาถึงในส่วนที่ทุกคนรอคอยกันเลยนะครับกับการทดสอบการเล่นเกมนะครับเริ่มกันที่เกมแรกนะครับกับเกม Need for Speed Heat ครับผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่กินสเปคหนักพอสมควร ด้วยความที่ตัวเกมนะครับเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับภาพสวยนะครับปรับสุดแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ดีครับไม่รู้สึกหงุดหงิดแต่อย่างใดการเข้าโค้งครับลื่นไหลนะครับเอฟเฟกต์ควันเยอะแบบนี้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับโดย frame rate นะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หก สิบถึงเจ็ดสิบ frame rate ครับผม เกมที่ สอง นะครับ อยู่กับเกม Apex Legends ปรับสุดอีกเช่นเคยครับผม โดยรวมครับสามารถทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจครับ การปีนป่ายการสไลด์นะครับ การยิงสามารถตอบสนองได้อย่างทันใจ frame rate นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ frame rate นะครับ สามารถเล่นได้สบายๆเลย ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือแล้วนะครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหน ทดสอบ Apex กันไปแล้วนะครับ ต่อไปมาทดสอบฝั่ง PUBG กันบ้างครับ หรือว่า Player Unknown Battleground นั่นเอง โดยในค่า Setting High นะครับ สามารถทำ frame rate ไปได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย frame rate ด้วยกัน ปรับ High ยังได้ขนาดนี้นะครับ ปรับ Low จะขนาดไหนนะครับ สาวก PUBG สบายใจได้เลยครับ เล่นได้แน่นอน ดูอย่างจังหวะนี้นะครับ โอ้โห สะใจเลยทีเดียว และมาถึงเกมอย่าง จี ที เอ V กันบ้างครับ หลายๆ คนนะครับถามกันมาบ่อยมากว่าเล่น FiveM ได้ไหมเล่น FiveM ได้ไหมนะครับ วันนี้จะทดสอบให้ดูเลยครับ ในเซิร์ฟ V Nation นั่นเอง ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับมีร้าน Advice อยู่ด้วยไงครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว โดยตอนนี้นะครับแอดมินปรับไว้ที่ค่า Medium นะครับ frame rate เฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย frame rate เลยทีเดียว เล่นได้มันสะใจแน่นอนครับ ใครที่สนใจเซิร์ฟ V Nation นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับที่ Discord vnation dot in dot th ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับประสิทธิภาพของเจ้าคอมเซ็ต เอ ศูนย์ หก หก ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าในงบเพียง สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการตัดต่อนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับสามารถทำได้เลย ใครที่กำลังมองหาคอมเซ็ตสวยๆนะครับสเปคคุ้มๆแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และที่หน้าร้านสาขาทั่วประเทศ รวมถึงสปปลาวก็มีด้วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Advice Club ไว้นะครับ ปีนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมโดนๆเพียบนะครับผม และอย่าลืมครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว